สวัสดีค่ะ
ใหม่ดาวิกา ลุคล่าสุด สวยจึ้งจนแฟนๆแห่อวยยศเป็นนางเอกจีนได้เลย สวยสับแบบไม่เกรงใจใครสำหรับนางเอกสาวซุปตาร์ อย่างใหม่ดาวิกา ที่ไม่ว่าจะลุคไหนๆก็ทำเอาแฟนคลับใจบางไปตามๆกัน โดยใหม่มักจะออกมาเผยลุคสุดจึ้งให้แฟนคลับได้ร้องว้าวกันอยู่เรื่อยๆ แถมพักหลังมานี้ยังดูมีน้ำมีนวลขึ้นมาแล้ว เพราะว่าใหม่เร่งเพิ่มน้ำหนักตัว ล่าสุดใหม่ก็ได้ออกมาเผยลุคล่าสุดของตัวเองที่สวยจึ้งมากๆ โครงหน้าคือเป๊ะมากๆ ตาคม จมูกโด่ง คิ้วโก่ง ผมสวย สมเป็นรูปลักษณ์พระเจ้าจริงๆ โดยใหม่ยังมาพร้อมกับชุดเดรสเกาะอกสีแดง โชว์ไหล่ที่ทั้งขาวทั้งเนียน สวยสง่าจนแฟนๆแห่อวยยศให้ใหม่แบบรัวๆ เลยว่าเป็นนางเอกจีนได้เลย ยอมรับเลยค่ะว่าลุคนี้คือเป๊ะมากจริงๆ มองแล้วตกหลุมรักหนักมาก
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ